เชื่อมั่นมากศรัทธามาก อันนี้คือพลังจิต และเราต้องการเปิดมิติ คนที่แบบว่าต้องการแต่บารมีไม่ถึงอ่ะมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าต้องการไปด้วยควบคู่กับการสร้างบารมีไปด้วยอย่างเงี้ยจะได้ ที่คนบอกว่าทำไมไม่เห็นสักทีอ่ะ พยายามนั่งสมาธิก็บารมียังไม่เต็มศรัทธายังไม่เต็ม ยังมีความสงสัยอยู่ อันนี้ก็จะไม่เห็น คนที่เขาเห็นนะมันจะแบบฉันเชื่อ ฉันมีของเก่า ฉันมีบารมี ฉันมีสัญญา มันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างในการเห็นโลกทิพย์ ดังนั้นเวลาที่คุณอยากจะเห็น มันจะต้องฝึกค่อนข้างเยอะ ถ้าบารมีเก่ามันไม่มากพอ หรือสัญญานั้นมันไม่ได้ถูกกำหนดมา สิ่งที่คุณจะต้องอธิษฐานสำคัญมากคือว่าขอให้ลูกได้รับรู้ได้เห็นในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของลูกจริงๆ อย่าเสลอไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา เราไม่ได้เป็นสายพญานาคอย่าไปยุ่งกับเขา เราไม่ใช่เป็นสายพญาครุฑไม่ต้องยุ่ง เราไม่ได้สายมนุษย์ต่างดาวไม่ต้องยุ่ง หน้าที่เราก็คือหน้าที่เรา ดังนั้นการที่เราจะเข้าไปในโลกทิพย์ของเรา มันก็คือโลกทิพย์ของเรา สัญญาณเก่าของเรา บุญบาปกรรมของเรา กรรมเก่าของเรา มันคือเปิดไป มันบอกอ่ะทำไมฉันเห็นแต่ผีก็นั่นน่ะ สัญญาณเก่า ทำไมฉันเห็นเทวดา อ่ะนั่นน่ะ ก็คือสัญญาณเก่าเพื่อนเก่า ทำไมฉันเห็นแต่พญานาค มาจากที่นั้นแหละลูกหลานพญานาค ทำไมฉันเห็นแต่พญาครุฑ อันนั้นก็บินไปด้วยกันเลยปะ ญาณบารมีเรามันมีการ up level โลกทิพย์ของเราเป็นการ up level แล้วเราจะได้อยู่ในที่เหมือนคนอื่นไหมล่ะ ไม่ได้ สงสัยก็หนึ่งละปิด กลัวก็หนึ่งละปิด สับสนก็ปิด ไม่จริงใจก็ปิด แล้วมันจะไปเชื่อมได้ไงในเมื่อสิ่งนี้มันจะต้องเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งซึ่งสะสมบารมีและมีศรัทธาที่แรงกล้าเกราะในสิ่งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นคนนี้มันก็จะเดินขึ้นมาสู่การเป็นผู้ชำนาญการในด้านนี้ถูกปะ เหมือนจอยแบบโฟกัสเลยว่าจอยต้องการเป็นเชฟที่เก่งที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเส้นทางของจอยอ่ะ มันจะต้องได้เรียนรู้การทำกับข้าวในระดับ basic พื้นฐานแล้วก็ฝึกฝนในการเป็นเชฟ แล้วจอยก็จะต้องไปเรียนต่อเชฟที่เมืองนอก จอยต้องไปแข่งแบบว่า MasterChef แล้วจอยก็จะกลายเป็นเชฟที่แบบได้ถ้วยรางวัล แล้วก็จะเป็นเชฟระดับแบบโลก อันนั้นน่ะคือเส้นทางของการเดินไง แต่คุณแบบอยากจะแบบเปิดตาที่สามเพื่อ คุณไม่ได้คิดจริงจังกับการเชื่อมในโลกทิพย์จริงๆอ่ะ แล้วมันจะได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ การฝึกพลังจิตไม่ได้ตั้งใจฝึกจริงมันก็ไม่ได้ มันก็แบบอยากเปิดตาที่สามแล้วก็งองแงงองแงนิดนึง แล้วมันก็จบถูกปะ รู้อย่างว่าทำไมเปิดไม่ได้ เงาะแงะใช่ไหม เขาก็ไม่มาเพราะมันไม่จริงใจกับเขาอะจอยเป็นคนนึงซึ่งแบบตั้งปณิธานขอนิพพานชาตินี้ตั้งแต่เด็กแล้ว ดังนั้นหน้าเส้นทางของจอยก็จะมีครูบาอาจารย์เยอะมาก แต่ไม่ใช่มนุษย์เลย น้อยมาก มนุษย์ที่จะผ่านมาทาง YouTube ส่วนมากก็จะเป็นผ่านแบบทางร่างจิต แล้วก็เขาก็จะมาเจ้าแม่กวนอิมหนึ่ง บทสวดมนต์ของเจ้าแม่กวนอิม บททดสอบการเชื่อมกับเจ้าแม่กวนอิมเหมือนบารมีเรามนุษย์ไง พระโพธิสัตว์บารมีใหญ่อะ เราเหมือนเด็กซึ่งแบบยังไม่ได้เปิดญาณบารมีมันก็จะเจ็บปวดทรมาน ใครเคยเจ็บปวดทรมานมากในการแบบเชื่อมโยงกับพระโพธิสัตว์ในอดีตอะ เรายังคงเป็นมนุษย์พลังงานเลยเชื่อมมันแบบยังท่อยังเล็กอยู่ ดังนั้นเวลาองค์ท่านจะมาท่านก็จะแบบ สอนได้นิดหน่อย ทีนี้ก็จะเริ่มสอนเยอะขึ้น เยอะขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มเดินทางสู่ประตูแห่งจักรวาล แล้วเราก็จะได้เรียนตรงนู้นทีตรงนี้ที เพราะเส้นเราเลือกแล้วนี่ว่า เฮ้ยฉันอยากเก่ง ฉันอยากเป็นสาวน้อยพลังจิต อยากเข้านิพพานชาตินี้ โอเค เคยจะเป็นเหมือนจะเป็นลมตอนนี้ก็ยังเป็นค่ะ อันนี้บอกเลยนะว่าตั้งใจขยายบารมี บอกเลยว่าขอขยายฐานบารมีครับ ขอขยายฐานบารมีค่ะ ลูกขอปฏิบัติ คือเพื่อเชื่อมบารมีกับพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีสัมพันธ์กับลูก
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ